ที่ตั้งชื่อว่าแก๊งเทเลทับบี้ ฟังก์ชันหลากหลายมาก เหมือนแบบเป็นแบบ7 วันอะ ทุกๆคนมีอุปนิสัยที่แตกต่างกันแบบ7 วันอะไรเงี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เมื่อก่อนเนี่ยคิดอยู่กับพี่แบงค์ใช่ไหมพี่แบงค์บอลก็จะรู้กันอยู่แล้วแล้วผมก็มีเพื่อนสนิทชื่อโบ๊ทเพราะว่าโบ๊ทเนี่ยอยู่แก๊งเดียวกันกับ Six Person ซึ่ง Six Person ก็จะมีไอชินไม้คิดเติ้ลดนโบ๊ทต้นอะไรเงี้ยนะครับ แต่ทีเนี้ย ด้วยความที่เราโดนระบบวากมาเนาะเราเป็นระบบวากระบบสุดท้ายของมอเกษตร ที่เข้มข้น เสียงประวานมาตกใจทุกทีนะฮะมันมาพร้อมเสียงน้ำนะครับ ใช่ขอบคุณมากๆนะครับก็คือ เราโดนระบบวากมาแบบเต็มรูปแบบนั่นหมายความว่ารุ่นผมอ่ะจะสนิทกับรุ่นพี่มาก สนิทกับรุ่นพี่มากจนแทบจะแบบ คือบางคนก็ไม่เรียกพี่เลยนะเหมือนเป็นเพื่อนกันเลยนะครับตอนผมอยู่ปีหนึ่งเนี่ยผมจะสนิทกับพี่ปีสองมาก ซึ่งแก๊ง Six Person ของผมเนี่ยเขาจะเรียกว่าแก๊งสุขภาพดีครับ แก๊งสุขภาพดีคือเลิกเรียนกลับบ้านมีเวลาว่างเข้าฟิตเนส ทำตัวดีมากน่ารักแบบ เป็นผู้ชายอนามัยสำอางและอนามัยผมบอกให้เลย Six Person เนี่ยถูกต้องเลย แต่ก็จะมีไอ้สองหน่อในกลุ่มก็คือโบ๊ทกับผมที่แบบ หุย เลิกเรียนแล้วว่าไอ้ร้านต่างๆที่ตั้งอยู่อ่ะมันคืออะไรอ่ะอยากรู้จังเลยอยากฟังดนตรีจังเลยอะไรเงี้ยชอบฟังดนตรีด้วย ผมกับโบ๊ทก็จะแบบว่าไปรวมกับแก๊งรุ่นพี่ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีพี่แบงค์แล้วก็มีพี่อีกหลายๆคนเลยครับ ซึ่งมีพี่นุกับพี่มาร์คด้วยแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีพี่ยูเพราะว่าพี่ยูเขาเรียนภาคปกติเขาจะเรียนภาคเช้าใช่ แต่พี่ยูเนี่ยก็คือเล่นบาส ใช่แล้วสมัยก่อนผมมีเพื่อนเล่นบาสผมก็เลยรู้จัก กับพี่ยูไปด้วยแต่ผิวเผินเลยครับผิวเผินเลยซึ่งทั้งหมดเนี่ยคืออยู่ในสาขาของสหกรณ์นะครับ พี่สิงห์เนี่ยอยู่ในสาขาของเกษตร เศรษฐศาสตร์เกษตร ซึ่งจะแยกกันเลยครับ แต่เท่าที่ผมรู้มาคือพี่สิงห์รู้จักกับพี่นุอยู่แล้วแต่ทั้งกับพี่ยูหรือพี่มาร์คพี่แบงค์โบ๊ทเนี่ยไม่รู้จักเลยไม่รู้จักแบบแยกเลยไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับ การที่ผมทำให้พี่สิงห์ได้รู้จักกับคนในกลุ่มผมคนแรกก็คือพี่แบงค์เพราะว่าไปเจอกันตอนโซตัสซีซั่นแรกพี่แบงค์ขับรถไปรับไปส่งคิดที่กองตลอดนะครับซึ่งซีซั่นแรกก็เลยทำให้พี่สิงห์ก็ได้เจอพี่แบงค์รู้จักกับพี่แบงค์แต่ก็ผิวเผินครับยังไม่ได้แบบถึงขั้นไปไหนด้วยกันตลอดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับส่วนโบ๊ทเนี่ย รู้จักกับพี่สิงห์เพราะว่า ช่วงนั้นน่ะตอนที่สิงห์เริ่มทำงานแล้วเราก็ยังติดเกมกันนะเนาะเราก็จะไปบูสปอร์ตตลอดก็คือร้านเกมที่แบบเราจะไปสิงอยู่ในนั้นน่ะทั้งวันจะสิงอยู่ในนั้นแบบ คือถ้าวันหยุดบางทีก็ไปเล่นนะครับ10 ชั่วโมงเนี่ยเป็นอะไรที่สบายๆสำหรับเรามากมันเป็นแพ็กเกจฮะ10 ชั่วโมง100 บาทเล่นเกมในร้านเกมนะครับเรานั่งถึง10 ชั่วโมงจริงๆนะครับ ซึ่งก็ตอนนั้นน่ะก็เล่นกับพี่สิงห์บ่อยมากแล้วก็วันนั้นโบ๊ทมาเล่นด้วยก็เลยพาโบ๊ทมาเล่นด้วยโบ๊ทได้รู้จักกับพี่สิงห์ครั้งแรกคือเล่นเกม .A2 ซึ่งเล่นไปด้วยกัน3คนนะฮะผมโบ๊ทพี่สิงห์เล่นกันไป3คนใน Blue Spot เล่นไป14เกมเกมนึงตกประมาณ50นาทีนะครับเล่นไปทั้งหมด14เกม แพ้ทุกเกมไม่ชนะเลยครับ แล้วทุกคนก็ต้องเข้าใจว่าพี่สิงห์อ่ะเขาเป็นคนซีเรียสและจริงจังกับเรื่องเกมมากๆนะครับ ครั้งแรกที่เจอโบ๊ทไม่ประทับใจแล้ว first impression ไม่มีแล้วเพราะว่าพาพี่สิงห์แพ้14เกม นะครับพี่สิงห์สะกิด ข้างๆหูคิดว่า ไอคนเนี้ย ทีหลังมันต้องพามาแล้วนะ ทีหลังมันต้องพามาเล่นด้วยแล้วนะ โหแพ้14เกมกูเครียดมาก ก็คือไอ้โบ๊ทนี่เองนะครับไอ้โบ๊ทได้เจอครั้งแรกไม่มี first impression กับพี่สิงห์แหละไม่มี นะครับซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้อะไรมากก็แบบนั่นแหละผิวเผินหมดเลยครับจนได้รู้จักกับเกม ROV นะครับ เกม ROV เนี่ยก็คือ เป็นเกมที่ ทุกๆคนเล่นเหมือนกันหมด แล้วตอนนั้นเนี่ยเราก็จะมีกลุ่มไลน์ที่พวกคิดอะตอนนั้นยังไม่ได้ชื่อเทเลท็อบบี้ด้วยนะครับ ตอนนั้นคิดรู้สึกว่าเราอยู่กันพี่ยูก็ยังไม่มาตอนนั้นพี่ยูคือเอาตรงนะพี่ยูติดแฟน พี่ยูหายไปจากพวกเราทุกคนเลยเพราะว่าพี่ยูติดแฟนมากคบกับแฟนมา8ปีคือจริงจังจะแต่งงานจะอะไรซึ่งเราโอเคพี่ยูติดแฟนเรา มาเราเข้าใจได้เพราะว่าเนี่ยรู้จักผิวเผินแต่พี่แบงค์สนิทเราก็ไม่ได้อะไร จนมีอยู่วันหนึ่งครับผมไปตีแบดกับพวกไอ้โบ๊ทเนี่ยแหละ แล้วผมก็เห็นพี่ยูนั่งร้องไห้ นั่งแบบซึมซึมซึ่งเสื่องแล้วเราก็ไม่ได้เจอแกนานอ่ะเราก็เลยเดินไปทักพี่ยูว่าแบบเฮ้ย พี่ไม่เจอกันนานแล้วเป็นไรเนี่ยทำไมไม่ตีแบดไม่ทำอะไรบอกว่าโดนแฟนทิ้งมาเลิกกับแฟน8ปีแล้วแบบ passion เขาเยอะมากเขาผิดหวังมากอะไรเงี้ย แล้วแกก็นั่งระบายไปเป็นชั่วโมงเลยนะนั่งระบายเรื่องแฟนอ่ะไปเป็นชั่วโมงไม่ต้องตีแบดเลยแล้วผมเพิ่งมาผมยังไม่ได้ตีแบด คือก็ขอบคุณชาวบ้านด้วยฮะ ซึ่งแบบ ไม่ได้บอกไม่ได้ถามเราเลยว่าเราที่ระบายมากูอยากฟังหรือเปล่าด้วยนะ แต่แกก็ระบายแบบระบายออกมาแล้วก็เรา ว่าเราเห็นใจอ่ะเพราะว่า ชอบคนที่แบบมี passion กับความรักมากๆแบบนี้นะครับก็เลยดึงพี่ยูเข้ามาอยู่ด้วยซึ่งตอนนั้นพี่สิงห์ก็ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มเทเลท็อบบี้นะตอนนั้นพี่สิงห์ก็ยังไม่ได้เข้ามาคือพี่ยูเข้ามาก่อน แล้วเราก็เริ่มเล่นเกมกันไปสักพักหนึ่งซึ่งคิดแต่เล่นเกมกับพี่สิงห์อยู่แล้วแต่เราเล่นกันผ่านคุยแชทไลน์ส่วนตัวเราไม่จำเป็นต้องมีกลุ่มอะไรกันอะไรเงี้ยครับแต่รู้สึกมันลำบากอ่ะคือจะชวนพี่สิงห์มาเล่นแล้วก็ต้องชวนเพื่อนๆอีก3คนมาเล่นโบ๊ทพี่ยูพี่แบงค์เนี่ยมันก็ลำบากในการที่ต้องคุยแชทส่วนตัวเสร็จแล้วก็ต้องชวนเข้ากลุ่มอะไรเงี้ยครับ ซึ่งตอนนั้นก็เกรงใจแกไม่รู้ว่าแกอยากอยู่ในกลุ่มนี้หรือเปล่าแต่ก็ถามแกว่าแบบเข้ามา call ในกลุ่มไหม call กลุ่มในไลน์มันสะดวกดีนะอะไรเงี้ย ก็เลยอินไว้พี่สิงห์เข้ามาซึ่งในเทเลท็อบบี้ก็คือพี่สิงห์เข้ามาเป็นคนสุดท้ายนะครับ ซึ่งมันดีมากๆเลยนะที่แบบมีพี่ยูเข้ามาก่อนพี่ยูคือจุดเชื่อมของทุกๆคนอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่สิงโตคุยไม่เก่งหรืออะไรแบบนี้ครับ แล้วก็พวกพี่แบงค์ไอ้โบ๊ทพี่มาพี่นุ้อะเขาก็แบบไม่ได้เป็นสาย talkative สุดๆเหมือนคิดเหมือนพี่ยูอะไรเงี้ยครับซึ่งคิดก็จะอยู่กลางๆไม่ได้อะไรแต่พี่ยูเนี่ยเขาแบบ คือพี่ยูนี่แบบ ด้วยความที่พี่ยูอ่ะเขาบอกว่าที่บ้านเขาเขาอยู่กับผู้หญิงหมดเลย คือเขาจะมีภาษาในการแบบจอยแบบ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยดึงเข้ามาแล้วก็กลายเป็นว่าตอนนี้พี่สิงห์ติดพี่ยูมากใช่ติดพี่ยูมากๆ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 เลย มีอะไรก็จะแบบว่าให้พี่ยูมาเป็นตัวกลางในการทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยครับสนุกมากตลกมากกลุ่มเนี้ยใช่แล้วผมก็ติดพี่ยูบ้างไงทุกคนในกลุ่มจะติดพี่ยูหมด เพราะว่าพี่ยูเขาเป็นคนแบบ พี่ยูไม่ใช่ introvert นะฮะพี่ยูใน extrovert แบบ1,000,000%เลย จะเล่าให้ฟังตอนพิริยาปาร์ตี้อ่ะ แก๊งเทเลทับบี้เขาต้องแต่งหน้าใช่ไหมแต่งหน้าเตรียมขึ้นเวทีใช่ไหม แล้วเหมือนกับว่าอันนี้คิดมีคนมาเล่าให้ผมฟังนะ ผมก็ไม่ได้อยู่ คือด้วยความที่เพื่อนๆทุกๆคนนะเขาไม่ได้เป็นนักแสดง เมื่อทุกคนไม่ได้เป็นนักแสดงเวลาเขาแต่งหน้าทำผม มีคนมาทำผมให้มาแต่งหน้าให้อ่ะเขาก็จะเก่งๆเขินๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ พี่ยูไม่เลย เป็นพี่ยูเป็นคนเดียวที่นั่งคุยจอยเมาส์กับพี่กระเทย นั่งจอยคุยโม้ไปเรื่อยชวนเขาคุยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ใช่เหรอวะคนอื่นนั่งเงียบกันหมดเลย พี่ยูคือนั่งเมาส์อยู่นั่นอะไรเงี้ยครับแบบตลกอะตลกมากเลยอะพี่ยูโคตรตลกเลยครับ <coughs> แล้วกลายเป็นตอนนี้คือเป็นแก๊งแบบว่ารับงานรีวิวไปแล้ว <laughs> พี่ยูดาราท่านหนึ่งของจริง ใช่คือไม่คือด้วยความที่พอมันเจอระบบวากมาครับ คือคนอาจจะถามว่านึกว่าสนิทกันมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ระบบวากมันทำให้เราสนิทกันหมด จริง ๆ คือคน100 คนเนี่ยมันรู้จักแล้วมันสนิทมันไปเที่ยวด้วยกันได้เลยจริง ๆ นะครับ นี่คือข้อดีของวากนะ แต่ผมก็ไม่ได้จัดว่ามันดีทั้งหมดนะครับ ข้อเสียมันก็มีถ้าเราใช้ผิดอะไรเงี้ยนะครับ แต่ข้อดีพวกเราได้มาเต็มๆคือเราสนิทกับรุ่นพี่มากๆ แต่ด้วยความที่เราแยกสาขากันไงครับ ใช่ อันนี้คือที่มาของแก๊งเทเลทับบี้นะครับ ตลกอะ พี่มาร์คอยู่ตั้งแต่แรกครับ พี่มาร์คนี่รุ่น founder เลย พี่มาร์คนี่อยู่ พี่มาร์คเนี่ยสนิทกับพี่ยูมาก่อน แต่ว่า อย่างที่ผมบอกอะว่าหลังเลิกเรียนอะเราก็อยากไปร้านไปฟังดนตรีไปอะไรอย่างนี้บ้างนึกออกปะครับ คือแก๊งเด็กดีเขาก็จะกลับบ้านไปเล่นฟิตเนสหรืออะไรแบบเนี้ย ซึ่งแก๊งที่แบบไปตามกิ๊กบาร์สปริงเบรกฟูมูนอะไรอย่างเงี้ยต้องมีคนรู้จักบ้างแหละ ซึ่งพวกเนี้ยก็จะเป็นแบบว่า แก๊งนี้โดยตลอดเลย พานุ แบงค์ มาร์ค โบ๊ท คิด แล้วก็จะมีคนอื่นอีกหลายๆคนเลยนะครับ ใช่ แต่ก็คือมีประมาณนี้แหละ ใช่ครับ อร่อย ชอบอะชอบเวลาเราเล่าเรื่องแบบ